ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ผมเรียนให้กับพี่น้องสมาชิกของสสธท.ทุกท่านขอยืนยันสมาคมฌาปนกิจที่ถูกยกเลิกนั้นชื่อคล้ายคลึงกันอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษแต่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยหรือสสธท.พวกเรานั้นอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีไม่เกี่ยวข้องกันกับที่เขายกเลิกเรามีคณะกรรมการดำเนินการที่มีความเข้มแข็งบริหารสมาคมบริหารความเสี่ยงบริหารดำเนินการมาทั้งหมด15 ปีแล้วการดำเนินการตามกฎหมายตามพรบการฌาปนกิจ2545 ด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสสามารถที่จะบอกให้เลยว่าความมั่นคงและสามารถจ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้กับสมาชิกที่เสียชีวิตได้สัปดาห์ละไม่ต่ำกว่า25 ล้านเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า100 ล้านได้ตลอดครับไม่มีปัญหา
กลายเป็นกระแสร้อนสังคมอย่างมากหลังมีการเผยแพร่เอกสารประกาศจากนายทะเบียนกลางสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เรื่องการเลิกกิจการของหลายสมาคมในหลายจังหวัดอาทิสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ผู้ฝากเงินด่านขุนทดและสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของผู้ฝากเงินธกส.สาขาศรีสะเกษ โดยประเด็นดังกล่าวได้สร้างความวิตกกังวลให้กับประชาชนที่เป็นสมาชิกจำนวนไม่น้อยโดยเฉพาะผู้ที่ยังส่งเงินสมทบให้กับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ในพื้นที่อื่นๆว่าอาจจะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันกองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีลงพื้นที่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ที่อาจได้รับผลกระทบจากกระแสข่าวของสมาคมฌาปนกิจอื่นหลังถูกโยงภาพอาจสร้างความไม่สบายใจให้สมาชิก อย่างสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยหรือสสธท.จังหวัดนนทบุรี ที่มีดร.มะณู บุญศรีมณีชัยนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยดร.มนูยืนยันกับกองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยที่ยกเลิกกิจการไปพร้อมทั้งยืนยันว่าสสธท.ได้ดำเนินการปฏิบัติการตามกฎหมายประกาศและพระราชบัญญัติฌาปนกิจสงเคราะห์พ.ศ. 2545 อย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดจึงขอให้สมาชิกและผู้เกี่ยวข้องทุกคนคลายความกังวลใจและเชื่อมั่นในการเป็นสมาชิกของสสธท.ประการแรกที่มีหลายคนเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับชื่อของสมาคมที่มีความคล้ายคลึงกันดร.มนูเน้นย้ำว่าสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยที่ยกเลิกกิจการตั้งอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษส่วนสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยที่ตนเป็นนายกสมาคมอยู่นั้นตั้งอยู่ที่อาคารเพชรสะพานบุญอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีทั้งสองสมาคมจึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกัน
ในเรื่องของการจัดตั้งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ในประเทศไทยเนี่ย มี2รูปแบบเป็นการจัดตั้งโดยส่วนราชการเรียกว่าการฌาปนกิจสงเคราะห์เช่นการฌาปนกิจสงเคราะห์ของ กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็การฌาปนกิจสงเคราะห์ของทหารและอีกรูปแบบหนึ่งในพรบการฌาปนกิจ 2545 นั้นก็คือจัดตั้งเป็นสมาคมถือว่าเป็นนิติบุคคล นะครับแต่ละสมาคมที่จะจัดตั้งขึ้นนั้นนะครับเป็นองค์กรที่รวมตัวกันนะครับเป็นองค์กรแล้วจัดตั้งขึ้นพอจัดตั้งขึ้นกันตามกฎหมายแล้วก็ต้องไปจดทะเบียนที่นายทะเบียนประจำท้องถิ่น นั้นๆนะครับที่ตั้งของสมาคมนั้นๆ พอจดทะเบียนเสร็จแล้วนะครับจะต้องมีประกาศราชกิจจานุเบกษาสำหรับ3สมาคมหรือ10สมาคมที่นายทะเบียนนะครับได้มีการสั่งยกเลิกนั้นที่จริงการยกเลิกนะครับเป็นอำนาจของหนึ่งที่ประชุมใหญ่นะครับที่ประชุมใหญ่ของสมาคมนั้นๆนะครับมีมติให้ยกเลิก2นายทะเบียนยกเลิก3ศาลสั่งยกเลิกในกรณีทั้ง3หรือ10แห่งที่ทางราชการได้ประกาศให้ยกเลิกนั้นเป็นการยกเลิกของ ที่ประชุมใหญ่ของแต่ละสมาคมด้วยอาจจะเหตุว่าสมาชิกจำนวนน้อยนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องจึงขอมีมติขอยกเลิกและนายทะเบียนก็ยกเลิกตามกฎหมายต่อไปถามว่าเป็นปกติครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดจากการผิดปกตินะครับ
ดร.มนูยืนยันโดยสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกถึงวิธีการบริหารงานของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยสมาคมมีวิธีบริหารงานด้วยกัน2รูปแบบรูปแบบแรกอย่างเช่นสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อื่นเมื่อมีสมาชิกเสียชีวิตจะมีการเรียกเก็บเงินสงเคราะห์จากสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ตามอัตราที่สมาคมกำหนดไว้เพื่อเป็นเงินสงเคราะห์ให้ทายาทของสมาชิกแต่ทางสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยหรือสสธท.จะมีวิธีการที่แตกต่างออกไปโดยจะเรียกเก็บเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าไว้ตั้งแต่ตอนที่สมาชิกยังมีชีวิตอยู่เมื่อมีสมาชิกที่เสียชีวิตก็จะจ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัวสมาชิกให้ตามอัตราที่กำหนด
สำหรับสมาคมฌาปนกิจของเราหรือว่าของสสธท.หรือชื่อเต็มสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย นะครับก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2554 นะครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2554 เราจดทะเบียนพร้อมกันทั้งหมด 8 สมาคม 7 กลุ่มวิชาชีพ 8 สมาคมซึ่งชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยได้มีการดำเนินการจัดตั้งทั้ง 8 สมาคมเพื่อเป็นสวัสดิการให้กับ สมาชิกและครอบครัวของสหกรณ์สมาชิกทั่วประเทศนะครับซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด8สมาคม สมาคมของสสธท.นี่มีสมาชิกอยู่ที่ 200,000 กว่าคนเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้ 10,000 กว่าคนเราได้มอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวไปให้ทายาทสมาชิกไปแล้ว 10,000 กว่าล้านบาทครับวิธีการบริหารไม่ได้ยากเลยนะครับก็คือในการบริหารสมาคมมันก็จะมี2รูปแบบ ทั้งรูปแบบแบบชาวบ้านทั่วไปนั้นหรือสมาคม เก่าๆที่มีการบริหารเช่นสมาคมของธกส.จะมีการเสียสมาชิกเสียชีวิตแล้วค่อยไปเก็บเงินสงเคราะห์จากสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ตามอัตราที่สมาคมกำหนดนะครับแล้วก็มาเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้กับทายาทของสมาชิกอันนี้คือรูปแบบเดิมแต่ของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของออมทรัพย์เนี่ยที่เราตั้งขึ้นมาพร้อมกันในระดับประเทศ7วิชาชีพนี้เราเก็บเงินสงเคราะห์ล่วงหน้ามากองไว้ เวลาสมาชิกเสียชีวิตเราก็จ่ายเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้สมาชิกตามอัตราที่เรากำหนดอย่างของสาธารณสุขนี่นะครับ ปีแรกๆ9ปีแรกเราเก็บเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าไว้ที่ 4,000 บาท เวลาสมาชิกเสียชีวิตเราก็จ่ายเงินให้ทายาทศพละ1ล้านบาทขึ้น9ปีแรกอัตรามรณะเราไม่สูงเราเก็บเงินอยู่ที่ไม่เกิน 4,000 หลังจากนั้นปี 2563 ถึงปี 2568 โควิดเข้ามาแล้วก็โควิดต่อเนื่องอัตรามรณะเพิ่มขึ้นเราต้องเก็บเพิ่มขึ้นมาเป็น 4,500 5,000 5,500 6,000 ตอนนี้เก็บที่เงินสงเคราะห์ล่วงหน้าที่คาดว่าสมาชิกจะเสียชีวิตอยู่ที่ 6,000 บาทสมาชิกเสียชีวิตถ้าเสียชีวิตปีหน้าไม่ถึงก็เก็บมาเติมเท่านั้นเองนะครับนี่คือวิธีการบริหารที่นี่ของเรามีคณะบริหารเป็นกรรมการทั่วประเทศ 30 คนด้วยกันเรามีจุดแข็งคือเรามีองค์กรแพทย์นะครับที่ดูแลสมาชิกขาเข้าคือสมัครใหม่เข้ามามีการคัดกรองอย่างดีนะครับเวลาเสียชีวิตคนที่มีประวัติมาก่อนนะครับเราก็มีการคัดกรองเราก็ไม่จ่ายในตรงนี้นี่คือการบริหารความเสี่ยงในเรื่องของการจ่ายเงินสงเคราะห์ให้กับสมาชิกอย่างเป็นธรรม
ปี 2568 ที่ผ่านมาสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยจ่ายเงินสงเคราะห์ศพและเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าคงเหลือจำนวน 1,220,631,243 บาท 26 สตางค์โดยรายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2569 มีข้อมูลผู้เสียชีวิตทั้ง 1,206 ราย พร้อมระบุรายละเอียดเพื่อความโปร่งใสเช่นชื่อนามสกุลอายุวันเดือนปีที่เข้าเป็นสมาชิกวันเดือนปีที่เสียชีวิตสาเหตุการเสียชีวิตจำนวนเงินสงเคราะห์ศพและเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า ยกตัวอย่างเช่นนางสาวกุหลาบอายุ 83 ปีเป็นสมาชิกสสธท.ประเภทสามัญตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2514 เสียชีวิต 1 ธันวาคม 2568 สาเหตุการเสียชีวิตติดเชื้อในกระแสเลือดจำนวนเงินสงเคราะห์ศพและเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า 114,778 บาท 70 สตางค์ สำหรับเคสสมบทบิดาหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นพ่อของสมาชิกสมาคมนายนิคมอายุ 71 ปีเป็นสมาชิกสสธท.ประเภทสมทบตั้งแต่ 1 สิงหาคม 2561 เสียชีวิต 21 ธันวาคม 2568 สาเหตุการเสียชีวิตมะเร็งลำไส้ใหญ่จำนวนเงินสงเคราะห์ศพและเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า 119,379 บาท 87 สตางค์ ดร.มนูยังได้กล่าวถึงปัญหาที่มีสมาชิกบางรายที่เรียกร้องเงินสงเคราะห์แต่ทำผิดเงื่อนไขของทางสมาคมซึ่งทางสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยมีมาตรการที่เด็ดขาดไม่จ่ายเงินสงเคราะห์ให้แต่มีการจ่ายเงินช่วยเหลือในส่วนอื่นแทน โดยยกตัวอย่างเคสครอบครัวหนึ่งสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยให้คุณพ่อมาสมัครสมทบในตอนที่สมัครมีใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าสุขภาพแข็งแรงแต่เมื่อเสียชีวิตแล้วมีการตรวจสอบประวัติย้อนหลังพบว่าคุณพ่อมีอาการเจ็บป่วยฟอกไตอาทิตย์ละ3วันก่อนที่จะมาสมัครสมาชิก
แม้ว่าเราคัดกรองโดยคณะแพทย์ องค์กรแพทย์คัดกรองดูใบรับรองแพทย์เป็นหลัก ใบรับรองแพทย์ ถ้าใบรับรองแพทย์เขียนบอกว่าสุขภาพแข็งแรงเราก็รับแต่เรามีกฎเกณฑ์และประกาศออกไปว่า สมาชิกที่จะเข้ามานั้น ที่จะสมัครเข้ามานั้นจะต้องเป็นสุขภาพแข็งแรงปราศจากด้วยโรค29โรคหรืออาการที่ทำให้บอกว่ามีสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ย29โรคถ้าเขียนมาในใบรับรองแพทย์เราไม่รับนะครับแต่ ถ้าหลุดเข้ามาแล้วถ้าเป็นสมาชิกรายเก่าตั้งแต่54ถึง61อันนี้เราไม่ขอประวัติแต่ถ้าตั้งแต่ปี62ถึงปี68 69เนี่ยเราขอประวัติในรายที่มีประวัติก่อนการมาสมัครเช่นเป็นมะเร็งมาก่อนเป็นโรคหัวใจมาก่อนหรือฟอกไตสัปดาห์ละ3ครั้งมาก่อนเราไม่จ่ายในทุกๆรายนะครับก็มีสมาชิกไปฟ้องศาล ก็มี นะครับปรากฏว่ามีรายหนึ่งคิดว่านะครับพ่อตัวเองนั่นนะอันนี้คุณพ่อนะสมาชิกสามัญแล้วเอาพ่อมาสมัครพ่อตัวเอง ฟอกไตก่อนมาสมัคร สัปดาห์ละ3ครั้ง นะครับเราก็คณะกรรมการองค์กรแพทย์และคณะกรรมการวินิจฉัยถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะตามกฎหมาย เราก็ไม่จ่ายให้รายนี้ถ้าจ่ายให้รายนี้ทุกรายก็จะพากันขนคนที่สุขภาพ ไม่แข็งแรงมาสมัครก็ทำให้อัตราการมรณะเพิ่มขึ้นเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าก็จะเพิ่มขึ้นในรายนี้เราไม่จ่ายก็ไปขึ้นศาลกัน2ศาลเลยนะครับคือที่ศาลจังหวัดหนึ่งแล้วก็ไปศาลที่จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งนะครับถ้าระบุศาลก็คือศาลที่จังหวัดนนทบุรีกับศาลที่จังหวัดมุกดาหารศาลทั้งสองศาลก็บอกว่า จะให้ศาลบอกว่าสุขภาพแข็งแรงก่อนมาสมัครได้ยังไง นะครับในเมื่อมีการฟอกไตสัปดาห์ละ3 ครั้งรายนี้ก็เลยเราไม่ได้จ่ายนะครับอย่างเคสนี้แหละอย่างเคสที่ดังกล่าวเนี่ยนะศาลก็เลยให้เราได้ไม่ใช่ช่วยเหลือในเรื่องของ ถ้าตามกฎหมายแล้วนะเงินของสมาคมฌาปนกิจมีอยู่2 กองกองแรกเขาเรียกว่าเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าเวลาตายแล้วตอนนี้ก็จะมาเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัว นะครับจะเอาเงินอย่างอื่นมาใส่ไม่ได้ก็เงินกองนี้ฮะเงินกองสั่งเขาเรียกเงินบริหาร เงินบริหารนี้ใช้ได้เพียง13 กรณีเท่านั้นสำหรับในรายนี้เราก็เอาเงินสวัสดิการหรือกองทุนเพื่อความมั่นคงของพวกเราได้จ่ายเป็นค่าช่วยเหลือนะครับในการขึ้นศาล ของทายาทนั้นนะครับอันนี้ก็ได้ช่วยแค่นั้นนะครับก็อย่างอื่น ก็เรียนให้ทราบไม่มีเงินตามกฎหมายที่จะไปจ่ายเยียวยาอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ
ดร.มนูกล่าวทิ้งท้ายว่าการเป็นสมาชิกของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยเป็นการเพิ่มคุณค่าแห่งชีวิตแก่คนที่ท่านรักเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็จะอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีเมื่อจากไปก็จะจากไปอย่างมีคุณค่าและมีมูลค่าคูณด้วย5 ล้านบาทเปรียบเสมือนกระดูกทองคำ
ผมเรียนให้กับพี่น้องสมาชิกของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยหรือสสธท.ทุกท่านถ้ารับสื่อสารตัวนี้ขอยืนยันอันที่หนึ่งก็คือสมาคมฌาปนกิจที่ถูกยกเลิกนั้นนะครับชื่อคล้ายคลึงกันอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ แต่ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย หรือสสธท.พวกเรานั้นอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีไม่เกี่ยวข้องกันกับที่เขายกเลิกนี่คืออันที่หนึ่งนะ ประการที่สองเรามีคณะกรรมการดำเนินการที่มีความเข้มแข็งนะครับ บริหารสมาคมบริหารความเสี่ยงบริหารดำเนินการมาทั้งหมด15 ปีแล้วด้วยการดำเนินการตามกฎหมายตามพรบการฌาปนกิจ2545นะครับด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสนะครับด้วยมืออาชีพสามารถที่จะบอกให้เลยว่าความมั่นคงนะครับและสามารถจ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้กับสมาชิกที่เสียชีวิตได้สัปดาห์ละไม่ต่ำกว่า25 ล้านเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า100 ล้านได้ตลอดครับไม่มีปัญหาที่สำคัญท่านอายุยืนยาวถึง90 ปี100 ปีความมั่นคงนั้นก็จะดำเนินการต่อไปถึงท่านอายุ90 ปี100 ปีท่านได้รับเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้กับทายาทของท่านได้ทุกรายครับ ยืนยันครับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย หรือสสธท.เพิ่มคุณค่าแห่งชีวิตแก่คนที่ท่านรัก ขอเชิญชวน สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขทั่วประเทศ ทั้ง สมาชิกของออมทรัพย์ของโรงพยาบาลและสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ของสาธารณสุข ที่มีอายุ ไม่เกิน 54 ปี มีสุขภาพแข็งแรงสมัครในวาระปกติ สมาชิกที่อายุเกิน 54 ปีแต่ไม่เกิน 60 ปี สมัครในวาระ พิเศษ เพื่อ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ก็จะอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี หากเมื่อถึงเวลาจากไป ก็จะจากไปอย่างมีคุณค่าและมีมูลค่าคูณด้วย 5 ล้าน ท่านจะมีกระดูกทองคำ ลูกหลานก็จะดูแลท่านเป็นอย่างดี หากมีการเสียชีวิต ก็จะ มีการจัดงานศพให้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีมีเงินใช้หนี้ไม่เดือดร้อนผู้ค้ำประกันและครอบครัว อยู่เพื่อตัวเอง อยู่แค่สิ้นใจ หากอยู่เพื่อคนทั่วไป หรือคนที่ท่านรัก ท่านจะอยู่ชั่วฟ้าดินครับ
สวัสดีค่ะ ฝ่ายการเงินนะคะ
ครับ
ฝ่ายการเงินเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่อยู่2คนนะคะ หน้าที่หลักๆของฝ่ายการเงินนะคะ คือจัดทำใบเสนอขออนุมัติการจ่ายเงินค่ะ จัดทำงบประมาณต่างๆของสมาคมนะคะ จัดทำด้านภาษีต่างๆของสมาคมนะคะ แล้วก็จัดทำใบเสนอขออนุมัติการจ่ายเงินค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทำหนังสือเรียกเก็บสมาชิกสมัครตรงค่ะ อันนี้คือหน้าที่หลักๆของฝ่ายการเงินนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นฝ่ายบัญชีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝ่ายบัญชีนะคะ ฝ่ายบัญชีนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด3ท่านนะคะ จะดูแลในเรื่องของการติดตามเงินค่าสมัครค่ะ ค่าต่ออายุประจำปีนะคะของศูนย์ประสานงาน จัดทำลงบันทึกบัญชีนะคะ จัดทำงบการเงินค่ะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของการฝากเงินถอนเงินนะคะของสมาคมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอุตรผิวผ่องนะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัวค่ะฝ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัวนะคะก็จะหลักๆเลยก็คือจะจ่ายเงินให้กับสมาชิกที่เสียชีวิตนะคะ1รายเนี่ยเราจะจ่ายไม่ต่ำกว่า1ล้านบาทนะคะหลังจากที่ศูนย์ประสานงานส่งใบมรณบัตรของสมาชิกเข้ามานะคะสมาคมก็จะมีการตรวจสอบเอกสารจากที่ว่าการอำเภอบางกรวยว่าสมาชิกรายที่ศูนย์ประสานงานส่งเข้ามาเนี่ยเสียชีวิตจริงไหมนะคะแล้วก็เราก็จะมีคณะกรรมการพิจารณาเงินสงเคราะห์ครอบครัวเนี่ยเป็นคนพิจารณาการนะคะจ่ายแต่ละสัปดาห์ค่ะ
ตอนนี้ฝ่ายทะเบียน สมาคมอะค่ะมีสมาชิกจำนวน 237,000 กว่าคนนะคะแล้วก็
ครับ
ในของฝ่ายของงานฝ่ายทะเบียนเนี่ยดูแลตั้งแต่เรื่องของการรับสมัครสมาชิก การตัดเสียชีวิตลาออกพ้นสภาพคืนสภาพ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงข้อมูลของสมาชิกนะคะ แล้วก็ของสมาคมเราเนี่ยมีแอปพลิเคชันที่ทันสมัยนะคะ สมาชิกสามารถดาวน์โหลดแอป แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของตนเองได้บนแอปพลิเคชันเลยนะคะว่าจะเป็นใบเสร็จรับเงิน หนังสือสำคัญ แล้วก็ข้อมูลผู้รับเงิน แล้วก็เงินสงเคราะห์ค่ะ ที่แต่ละปีใช้มาจ่ายมาค่ะ ใช้ไปแล้วเหลือเท่าไหร่ สามารถดูได้หมดเลยค่ะ
นี่คืองานทะเบียนน้องๆงานทะเบียน